誰かが歌ってそれに感化された少年がナイフを持って走った。僕ら命に嫌われている。価値観もエゴも押し付けて、いつも誰かを殺したい歌を簡単に電波で流した。僕ら命に嫌われている。軽々しく死にたいだとか、軽々しく命を見てる。僕ら命に。
ของพวกเรา นี่คือจุดจบของโลก โลกจะถูกทำลายโดยปีศาจแค่ตนเดียวงั้นเหรอ ยังโลก พวกเราฝากความหวังไว้ที่เขาคนนั้น ผู้กล้าที่มาจากต่างโลก ทากายามะอาราโตะ ก็แค่ระเบิดเล็กๆนะ พวกเราต้องไปกำจัดมันใช่ไหม ใช่แล้วครับ นั่นคือราชาปีศาจครับ แต่ว่าตอนนี้ฉันจะรีบๆจัดการมันให้กันแล้วกัน คือว่าท่านผู้กล้า ท่านจะต้องฝึกฝนเพื่อให้ได้ประสบการณ์ก่อนที่จะมากำจัดราชาปีศาจนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ ชิบหายแล้ว ท่านผู้กล้า เถอะท่านอาจารย์ ความหวังสุดท้ายของพวกกู จบสิ้นแล้ว ท่านอาจารย์ โอ้ไม่นะ นี่ แกเป็นใครงั้นเหรอ เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา นี่เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าผู้นี้นั่นคือใคร ข้าผู้นี้คือราชาปีศาจ เฮ้ จบแล้วงั้นเหรอ ฉันได้ผจญภัยต่างโลกมาแล้วห้าครั้ง เพราะงั้นฉันเลยโคตรจะแข็งแกร่ง เรียบร้อย อาชีพผู้กล้า เวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สติปัญญาห้า แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็เป็นคนที่โคตรจะไม่มีสมองเลยละ เหมือนกับใครบางคนในประเทศนี้เลย ญี่ปุ่นยุคสุดท้ายของเฮเซ นั่นมนุษย์ต่างดาวงั้นเหรอ ยินดีต้อนรับกลับครับพี่ กลับมาแล้วค่ะ ตื่นเช้าจังนะ ระหว่างที่ฉันไม่อยู่นายไปทะเลถลายที่ไหนมาน่ะ หกโมงสี่สิบห้านาที หกโมงสี่สิบห้านาที ดวงชะตาของวันนี้คือ ผมไปต่างโลกมาน่ะ ไปต่างโลกงั้นเหรอ นี่ไม่มีข้อแก้ตัวที่มันดีกว่านี้แล้วหรือไง ตอนนี้ฉันก็วุ่นกับงานมากพออยู่แล้ว ให้ฉันพักสักหน่อยเถอะ ครับครับ ของมันแน่อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าต่างโลกนั้นมีอยู่จริง นายจำสิ่งที่พ่อกับแม่บอกพวกเราไว้ไม่ได้หรอ บอกว่าอย่าเป็นคนโกหกนะ ไม่ได้ลืมซะหน่อย ก็ดี งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ อย่าลืมล็อกประตูล่ะ รู้แล้วนะ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่นายลืมล็อกประตูก็ประมาณสองอาทิตย์แล้วสินะ ก็ตอนถูกย้ายไปโลกอื่นมันเกิดขึ้นกระทันหันนี่วา ผมจะรางวัลก็แล้วกันสัญญาเลย เอาละ นานๆทีไปโรงเรียนสักหน่อยดีกว่า นั่นมันทากายามะไม่ใช่เหรอ หายากนะเนี่ย หายาก หืม ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนี้มากนัก ช่างเหอะ ทากายามะคุง ฮะ นายรู้ไหมว่าอาทิตย์นี้ทุกคนต้องมาเรียนน่ะ นี่มันยี่สิบสามวันแล้วนะ นายไม่เคยมาเรียนเลย ไม่ใช่หรือไง อะไรล่ะนั่น ใช่แล้วล่ะ ทากายามะ เออ ซูมิดะคุงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อกี้มันพูดคำว่าหยุดว่า <laughs> แสดงว่าทำอีกใช่ไหมพวก ต่างโลกฉันนี่แม่งโคตรโคตรเทพเลย แต่ว่าทำไมพอกลับมาโลกนี้ ฉันถึงได้อ่อนขนาดนี้เลยฟ้า เป็นอะไรไหม <laughs> ไม่เป็นไรก็เฮียแล้วโดนต่อยไปเมื่อกี้ ไม่เป็นไร มันก็แค่เกมน่ะ อย่าคิดมากเลย อย่าลืมถ่ายเอาไว้ด้วยล่ะ หยุดนะ นี่มันเป็นการกลั่นแกล้งกันชัดๆเลยนะ อะไรกัน อิชิคาวะ ห่วงอย่างนั้นหรอ ฉันรู้นะว่าเธอชอบทากายามะน่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่นะ นี่มันเป็นหน้าที่ของสภานักเรียน ฉันก็แค่ ขอโทษนะ ขอโทษนะ ตอนนี้อยากหนีไปต่างโลกชิบหายเลยวุ้ย ฮะ เช็ดเข้ บอกฉันทีว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิด อีหยังวะ เห แสงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไอเช็ดเข้เอ้ย เดี๋ยว ถ้าฉันไม่ออกไปจากที่นี่แล้วก็ ทุกคนก็จะติดร่างแหไปกับฉันด้วยนะสิ ว้า ฉันรู้จักที่นี่ดี ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่นี่คือต่างโลก เฮ้อ ไม่อยากไปโรงเรียนอีกเลยแฮะ ฉันควรที่จะอยู่ต่างโลกจริงๆสินะ อิชิคาวะซัง นี่ฉันลากเธอมาด้วยเหรอเนี่ย เป็นความผิดของฉันสินะ แล้วถ้าไม่ใช่เพราะฉันหรอกก็ เป็นเพราะทากายามะแท้ๆเลย จริงเหรอ เร็วที่สุด ไม่ต้องมาโรงเรียนอีกเลยนะ ไอตัวซวย ไปตายซะเถอะ นี่มันไม่ใช่สถานที่ที่จะอยู่แล้ว แต่เป็นหลุมพรางชัดๆ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง จริงสิ ฉันคิดว่าฉันมีของดีด้วยละ นี่ไง มันคือ skill ปลอมตัว ใส่ไว้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ติดตั้ง skill ปลอมตัวเลเวลเก้า คำเตือนงั้นเหรอ ช่างแม่ม ตอนนี้ฉันรีบอยู่เว้ย ฉันจะปลอมตัวเป็นพ่อค้าที่เป็นอาชีพที่ไม่เหมาะกับการต่อสู้ เพื่อไม่ให้ความแข็งแกร่งของฉันในโลกนี้ ถูกเปิดเผย แบบนี้ก็จะไม่มีใครรู้แล้วว่าเป็นฉัน เฮ้อ เอาล่ะ ตอนนี้ก็รอดตายแล้ว ถึงเวลาต้องปลุกเธอแล้วสินะ นี่ ตื่นได้แล้ว นี่ นี่ อึก ขอบคุณพระเจ้า อ่ะ นี่ทากายามะคุง ที่ทำให้ฉันได้เห็นของดีขนาดนี้ เห็นใช่ไหมจะฉันไม่เห็นเลยนะมันสีขาวเอ้ยไม่ใช่ฉันไม่เห็นจริงๆฉันก็แค่มองไปที่หญ้าเผื่อดูว่ามันจะกินได้ไหมเท่านั้นเองอืมอร่อยฉันขอให้มันเป็นพิษแล้วก็ตายไปซะไอเวรเอ้ยแล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันนะไม่รู้อ่ะฉันไม่เคยเห็นสัตว์หน้าตาแบบนี้มาก่อนเลยว้าน่ารักจังรอเดี๋ยวก่อนอิชิคาวะซังจะออกไปจากตรงนี้ไม่ได้นะตัวอะไรวะเนี่ยทำยังไงดีล่ะเนี่ยช่วยด้วยอิชิคาวะซังอ่า รอแป๊บหนึ่งนะฉันกำลังจะไปช่วยแล้วจงผ่ามันซะสายฟ้าเอ๋ยทำไมมันไม่ออกวะจริงสิตูเป็นพ่อค้าอยู่นี่วะยกเลิกการปลอมตัวเอ๊ะยกเลิกยกเลิกสิโว้ยวิ่งเร็วอิชิคาวะอักทากายามะคุงหนีไปเดี๋ยวนี้เช็ค status ไม่รู้ทั้งสถานะและก็คลาสเลยงั้นเหรอไอ้ skill พ่อค้าเฮงซวยเอ้ยแล้วอันนี้ล่ะติดตั้ง skill รังสรรค์เลเวลหนึ่งทากายามะคุงสุดยอด เฮ้ เดี๋ยวนะ ฉันปลอมค่า status ตัวเองแล้วนี่นะ เวทมนต์ละ หรือว่าค่าสถานะยังคงเหมือนเดิม แม้ว่าจะปลอมค่าแล้วก็ตามงั้นเหรอ จะทำยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ดีล่ะ ฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอธิบายได้ยากนะ ดูเหมือนว่าสร้อยข้อมือนี้จะทำอะไรได้หลายอย่างเลยล่ะ โห นายรู้เหรอว่ามันใช้ยังไงนะอ่ะ อืม แถอะไรของกูวะเนี่ยอิชิคาวะซัง คะ เพราะงั้นเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยล่ะ ฉันจะปกป้องเธอเอง นายจะไม่ ถึงนายจะบอกว่าจะปกป้องฉันเองก็เถอะ นายไม่ได้ใส่ของหมดในการรับการโจมตีเพียงครั้งเดียวสินะ กลัวอะไรขนาดนั้นวะ อะแฮม ทากายามะ อาราโตะคุง เรียกฉันด้วยชื่อเต็มเลยเหรอครับ ถึงฉันจะไม่รู้เรื่องอะไรก็เถอะ แต่จะเก็บเอาไว้ก็แล้วกัน แต่มีข้อแลกเปลี่ยน นายต้องคอยปกป้องฉันนะ อาราโตะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นายก็เรียกฉันว่ายูนะก็พอ อิชิคาวะรีบออกไปจากที่นี่ซะ หา นายกดอะไรฉันปะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องนั้น เฮ้ย ต้องการอะไรอีก ทำไมพวกนายถึงอยู่ในสภาพแบบนั้นล่ะ ผู้นำของเราพ่ายแพ้แล้ว พวกเราไม่มีเจตนาที่จะต่อสู้แล้ว พวกนายรีบหนีไปหาที่พักฟื้นซะเถอะ ไม่ครับ ถ้าท่านตายพวกเราก็จะตายด้วย พวกเราจะสู้จนตัวตาย นี่นายจะสู้เพื่อที่จะปกป้อง พวกพ้องที่บาดเจ็บของนายงั้นเหรอ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์อย่างเจ้าจะต้องรู้ skill รังสรรค์เลเวลหนึ่ง คิดจะทำอะไรของเจ้านะ อยู่เฉยๆแล้วนั่งลงซะ ไม่รู้ว่าพอทำแบบนี้แล้วเลือดจะหยุดไหลหรือเปล่า นี่เจ้า ไม่เป็นไรแล้วล่ะ จะทำอะไรต่อก็แล้วแต่เจ้าเลย เรื่องมันแล้วก็ให้แล้วแล้วไปเถอะ อย่าไปคิดมากนะ เป็นคำบอกลาที่ดี นี่ไว้เจอกันใหม่ จะเป็นอะไรไหมคนพวกนั้นน่ะ คนเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าพวกนั้นไม่ใช่มนุษย์น่ะ ใจดีจังเลยนะ อาราโตะงะงั้นเหรอ ฉันไม่สามารถทิ้งให้พวกเขาเป็นแบบนั้นได้หรอกนะ เพราะว่ามันเหมือนกับฉันในโลกจริงอย่างไงล่ะ ทำไมพวกเขาถึงพูดภาษาญี่ปุ่นได้ล่ะ มันอะไรกันนักหนาเนี่ยปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันรู้ นายไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ แต่ว่าฉันสามารถปกป้องใครสักคนได้ <laughs> จริงเหรอ อืม ใช่แล้ว <laughs> อีหยังอีกแล้ววะเนี่ย มันเหมือนกันกับครั้งที่แล้วจับฉันเอาไว้ อืม ทำไมทุกคนถึง อิชิคาวะก็อยู่ด้วยเหรอ เราอยู่ที่ไหนกันเหรอ ฉันก็ไม่รู้ ข้าไม่เคยอัญเชิญเป็นกลุ่มใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ถึงจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ว่า พวกเจ้าก็ได้อยู่ที่นี่กันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ต่างโลกค่ะ ไม่จริงนะ นี่เจ๊แกได้เรียกมันทั้งห้องเลยเหรอ ถ้าฉันเป็นสาเหตุ พวกเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ข้าคือองค์หญิงของอาณาจักรเซเลสเซียแห่งนี้ ชื่อว่าออร่าค่ะ เธอเป็นเจ้าหญิงงั้นเหรอ แล้วทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ ข้ารู้ว่าตอนนี้พวกท่านกำลังสับสนกันอยู่ เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟังกันแล้วกัน ข้าอยากให้พวกท่านกำจัดราชาปีศาจค่ะ เพราะงั้นข้าเลยได้ทำการอัญเชิญพวกท่านมาอย่างไงล่ะคะ กำจัดราชาปีศาจงั้นเหรอ เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่า พวกเราออกไปจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย นี่พวกเจ้ากล้าดูถูกองค์หญิงของพวกเรางั้นเหรอ อย่างไรก็ตามข้าได้อัญเชิญผู้กล้าที่แข็งแกร่งมา ไม่ทราบว่าเขาผู้นั้นคือใครกันคะ เข้าใจละ พวกมันกำลังหาตัวของฉันอยู่ ตอนนี้ก็เงียบๆไปก่อนก็แล้วกัน งั้นไม่เป็นไร ต่อจากนี้พวกท่านทุกคนจะต้องต่อสู้กันในฐานะผู้ท้าชิงผู้กล้ากันค่ะ เออ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ พูดให้ดังๆหน่อยสิว่า พวกเจ้ากำลังคุยกับองค์หญิงอยู่นะ ไม่เป็นไร เชิญถามได้เลยค่ะ ผมไม่ได้สนใจอะไรอย่างผู้กล้าหรือราชาปีศาจหรอกนะครับ พวกผมอยู่ในประเทศที่สงบสุขมานานแล้วก็ไม่รู้วิธีการต่อสู้ด้วย ใช่แล้วล่ะ พวกเราต่อสู้กันไม่เป็นหรอกนะ พวกท่านตอนนี้สามารถต่อสู้ได้แล้วค่ะ ฮะ สิ่งนี้มันติดอยู่ที่มือขวาของพวกท่านตั้งแต่มาถึงที่นี่แล้วล่ะค่ะ นี่คือหนึ่งในเครื่องมือเวทที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ แต่มันด้วยนิ้วกลาง มันจะสามารถตรวจสอบสถานะของศัตรูได้ ฉันมีอะไรบางอย่างด้วยล่ะ นายได้เป็นนักรบงั้นเหรอ นายเป็นพ่อมด พ่อมดเลเวลหนึ่งละ แดนเซอร์เหมาะกับเธอดีนะ นักบวชงั้นเหรอ ทั้งที่เธอพลังเยอะอย่างกับกอริลล่าแน่ เรียกใครเป็นกอริลล่ายะ ต่อไปก็ช่วยดูที่กระเป๋าตรงสะโพกกันด้วยค่ะ ในกระเป๋าจะมี skill ต่างๆที่สามารถเปิดใช้งานได้ ตามอาชีพของพวกท่าน สามารถใส่ skill พร้อมกันได้สูงสุดสี่อย่าง ในสร้อยข้อมือในแต่ละครั้ง ข้าขอแนะนำให้พวกท่านรีบยกระดับของอาชีพของพวกท่าน และฝึกใช้ skill ทั้งหมดที่พวกท่านมีให้ได้ พวกท่านต้องเอาชนะ monster สะสมเงินและค่าประสบการณ์ เพื่อที่จะสามารถสังหารราชาปีศาจได้ และก็ ฮะ นี่ใช้พวกเราเล่นเกม อาร์ พี จี หรือไง จะพูดอะไรไร้สาระแบบนั้นก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยสิว่า ถ้ากำจัดราชาปีศาจได้พวกท่านก็จะได้รางวัลด้วยนะ หุบปากไปเลย ฉันจะไม่สู้เพื่อเธอหรอกนะ เงียบ ณ เวลานี้ราชาปีศาจได้ขยายขอบเขตของพวกมัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และผู้คนก็กำลังจะตายเพิ่มมากขึ้น ข้าไม่มีเวลาจะมาอธิบายทุกอย่างให้พวกเจ้าฟังหรอกนะ พวกเราไม่สามารถเสี่ยงชีวิตของพวกเราเพื่อพวกเธอได้หรอกนะ ใช่แล้ว ให้กระผมเชื่อสักคนเป็นตัวอย่างดีไหมขอรับ ไม่จำเป็น มันควรเป็นตัวเลือกสุดท้ายถ้าพวกเขาไม่ฟังคำสั่งจริงๆ ต้องทำตัวเป็นมิตรเข้าไว้ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วขอรับ ค่ะ คือว่ามีคำถามค่ะ พวกเราจะกลับโลกเก่ายังไงคะ หัวหน้า ถ้าพวกเจ้าสามารถโค่นราชาปีศาจลงได้ พวกข้าก็จะส่งกลับโลกเดิม ข้าขอสัญญา เข้าใจแล้ว เราจะทำตามที่พวกคุณบอก หัวหน้า ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ มันอันตรายเกินไป แต่ว่าสัญญาอะไรอีกอย่างหนึ่ง คุณจะไม่มีสิทธิ์บังคับให้พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบได้ ไม่มีปัญหาค่ะ เอาล่ะ ทีนี้ข้าก็จะวัดพลังของพวกเจ้า วัดทีละคนเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าก่อนก็แล้วกัน ยื่นมือขวาออกมาครับ ยอดเยี่ยมมาก เจ้าได้แรงเอ มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ด้านหลัง ซึ่งสามารถไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องนั้นได้ครับ ค่ะ ค่ะ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะ หมายความว่าไง ในโลกนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหรอ มันก็แปลกนี่นะ ที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นในโลกอื่นไม่ใช่เหรอ อาจจะเป็นเพราะเวทมนต์หรืออะไรสักอย่างเหรอมั้ง เวทมนต์งั้นเหรอ นั่นสินะ หืม ว้าว สวยจัง เขาบอกว่าฉันได้แรงเอล่ะ ยังกับนักรบแน่ ไอ้นั่นคงจะแพงหน้าดู ก็คงพอสู้กับราชาปีศาจได้อยู่ มั้ง พวกเราก็จะได้ใส่อะไรแบบนั้นงั้นเหรอ คงเหมือนคอสเพลย์นั่นแหละ ยื่นมือขวาออกมา ทากายามะ ทากายามะ อาราโตะ หืม นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ เคยเห็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเซเลเทียเลย ที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ไม่นะ หรือว่าความจะแตกแล้ว อ่ะ นี่ หืม เฮ้ มันฝรั่งกับโกโบเหรอ คุณมึงใช้กูสู้ด้วยของแบบนี้เนี่ยนะ ถามจริง มันเหมาะกับแรง F อย่างเองแล้วไอ้กรวก แล้วไงฉันถึงได้แรง F ล่ะ อธิบายให้กูฟังที เนื่องจากค่า ไอ เอ็น ที ต่ำและก็เป็นอาชีพพ่อค้าด้วย ขี่ม้ายังมีประโยชน์มากกว่ามึงอีกนะ ไอ้ค่าความฉลาดก่อนปลอมตัวและหลังแม่งเท่ากันเลยนี่วะ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ลองแดกขี้ม้าดูเผื่อจะได้แข็งแกร่งขึ้นบ้างนะ ฮิฮิ ไอ้กระจก ต่อไปก็แยกย้ายกันไปแต่งตัวตามอันดับแรงของตัวเองได้ A B C D เอ๋ แล้วไหน F ล่ะ ไม่มี เจ้าเคยไปแรง D ได้เลย นี่อาราโตะ ท่าทางไร้เดียงสาของอิชิคาวะซังบวกกับชุดด้วย อือหือ คือลือ ฉันไปเปลี่ยนชุดมาเป็นยังไงบ้าง รู้สึกเย็นๆตรงท้องนิดหน่อยแฮะ คางาวะจัง ลูกโลลี่ใส่ชุดกอคือดีที่สุดเลยล่ะ ล่ะ รู้สึกอายชะมัดเลย นากาโนะซัง ปกติเธอเป็นคนเงียบๆ ตอน ตอนนี้ นี่แบบ โอ้ my god ถ้าได้ร่วมสู้กับพวกเธอแล้วก็ต่อให้ใช้มันฝรั่งกับไม้โง่ๆห้าปีฉันก็ยอม ทำไมนายถึงร้องไห้ล่ะเนี่ย รู้สึกไม่ดีเลยแฮะ ขอโทษนะ ช่วยอย่ามองฉันจะได้ไหม ฉันว่านายควรจะไปที่กิวนะ ที่กิวเหรอ ทำไมอ่ะ แรงดีอย่างนายควรจะไปที่กิวของเมืองแล้วก็ฝึกฝนจะดีกว่านะ แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ ฉันมีแผนที่ของเมืองอยู่นะ เธอแน่ใจแล้วเหรอที่จะไม่ให้ฉันตามไปด้วยนะ ฉันบอกนายไปแล้วไงว่าแรงดีอย่างนายควรไปที่กิวมากกว่านะ เปล่า ฉันน่ะ rank F ต่างหาก ฮะ นาย rank F งั้นเหรอ ฉันรู้สึกไม่ดีที่จะได้ร่วมตีกับ rank F ซะด้วยสิ คางาวะซังอย่าพูดแบบนั้นสิ อย่าอย่าร้องนะ อาราโตะ นี่ทากายามะคุง ได้ยินมาว่านายมันกระจอกที่สุดในกลุ่มเลยไม่ใช่เหรอ มันก็เหมาะกับนายดีนี่ <laughs> ฮิฮิอ่ะอ่า แล้วยังไงล่ะ นายคิดว่าเขาจะทิ้งนายไปงั้นเหรอ ไม่หรอกนะ ฉันจะให้เงินหมดนี่ไปหาซื้ออะไรที่นายชอบใส่ดีไหม อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนั้นเลย มาอยู่แรงบีกับพวกเราดีกว่า ฉันละอิจฉาสุดๆ ไหนขอดู status เจ้าพวกนี้หน่อย ทำไมความเร็วในการไล่มันสูงแปลกๆ ไม่เห็นจะเหมือนอาชีพนักรบเลย มันพอๆกับ rank D เลยไม่ใช่เหรอ เจ้าซูมิดะก็เหมือนกัน การขาด skill ที่ใช้งานได้แบบนี้ถือเป็นข้อบกพร่องร้ายแรงในสถานการณ์นี้เชียวนะ เพราะงั้นพวกนักบวชเลยไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่สินะ นี่อารากาวะ เห็นค่าความฉลาดของเจ้าทากายามะหรือเปล่า ฮ่างั้นเหรอ เปลี่ยนชื่อเป็นบากายามะดีกว่ามั้งหุบปากของพวกแกไปเลย ฉันมีข้อเสนอดีๆสำหรับแรงต่ำๆอย่างพวกเธอด้วยแหละ สนใจอะเปล่า จะเป็นเสื้อหรือขนมดีล่ะ ฉันไม่ต้องการ หา ฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกพวกเราหรอกนะ ใช่แล้วล่ะ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกนะอากาลาวะ ก็นี่มันต่างโลกนี่นะ ถ้านี่เป็นต่างโลกแล้วล่ะก็ ตำรวจจะไม่มาหาพวกเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามจริงไหม เป็นเพ่อเธอแต่งตัวยั่วเองต่างหากล่ะ เป็นอะไรไหม อะไรบากายามะ หรือว่าแกอยากจะมีปัญหาด้วยอีกคน พูดอะไรหน่อยสิว่าไอ้กระจอก <laughs> ทำไมฉันถึงพูดไม่ได้กัน มันเป็นความฝังใจของฉันหรือเปล่า ที่ฉันไม่สามารถสู้ซูมิดะได้นะ กี่ครั้งแล้วที่ฉันได้โค่นราชาปีศาจลงนะ ฉันโคตรจะแข็งแกร่งในต่างโลกเชียวนะ แต่ทำไม ซูมิดะ คนต่ำๆอย่างนาย ยังไงก็ยังต่ำอยู่วันยังค่ำ มีนางชะนีกำลังด่าพวกเราอยู่ควรจะทำยังไงดีนะ นี่มันต่างโลกใช่ไหม หยุดเถอะ อิชิคาวะ เธอจะโดนไปด้วยนะ อิชิคาวะหุ่นเอาเรื่องเลยนะ ให้พี่พาขึ้นสวรรค์ไหมจ๊ะ มาให้พี่มัมหน่อย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้บากายามะ มึงจะทำอะไรออกไปเดี๋ยวนี้ เออมือฉัน มือของฉัน อารากาวะ เป็นอะไรมา สองครั้งนี้สำหรับพวกแก
สองครั้งนี้สำหรับพวกแก
นี่คือสิ่งที่พวกแกควรจะได้รับ โทษฐานที่มือของพวกแกมันไม่อยู่สุข ไอสารเลว ซูมิดะ อิชิคาวะ เธอเป็นนักบวชไม่ใช่หรอ รักษาพวกฉันที ฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยรักษาใครมาก่อนนะ เธอไม่จำเป็นต้องรักษาพวกเขาหรอก แล้วก็ถึงจะไม่มีตำรวจแต่พวกนายก็ไม่มีสิทธิ์มาจะทำอะไรแบบนี้ได้หรอกนะ ฉันขอแนะนำให้พวกนายไปเพิ่มเลเวล และทำตัวให้เป็นประโยชน์เถอะย่า ทำเกินไปหรือเปล่านะ นายนี่สุดยอดไปเลยนะ อาราโต เฮ้ นี่นาย rank F จริงๆงั้นเหรอ รู้อะไรไหม เขาน่าทำในสิ่งที่เขาทำได้เพื่อคนอื่นเชียวล่ะ เท่สุดๆ พวกเราไปกันเถอะ อืม ไปกัน ซูมิดะ ซูมิดะ เป็นอะไรไหม ซูมิดะ โอเคหรือเปล่า เฮ้ นายเพิ่งแพ้ให้กับเจ้าบากายามะมา ฉันน่ะเหรอ เอ็งล้อกูเล่นหรือเปล่า ไอ้ทากายามะ ตูจะกลับไปแก้แค้นเอ็ง ไอ้สวะ